อ้าว เด้งครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ครับ ก็ผมจะมาสอนลง promod นะฮะ promod เป็นแผนที่แบบกว้างๆนั่นแหละนะฮะ วันนี้นะฮะผมจะลองทดสอบใช้ อ่า ดี แอล ซี เถื่อนนะฮะ ดี แอล ซี เถื่อน มันเถื่อนยังไงก็ก็คือว่ายังไงล่ะ เออ มันเถื่อนนั่นแหละนะครับ คือความจริง ดี แอล ซี อ่ะมันต้องซื้อนะฮะ วันนี้ผมมี ดี แอล ซี เถื่อนมา ผมอยากจะลองนะครับ เป็นสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า เท่านั้นนะนะครับ เอาล่ะ วิธีการดาวน์โหลด promod เนี่ยนะครับ ก็ไป promod dot net นะครับ อันนี้นะครับคุณผู้คุณผู้ชมจะต้องอ่า register ก่อนนะฮะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็วิธีการสมัครสมาชิกเนี่ย ก็ไปหาดูนะครับ มันไม่ยากหรอกนะฮะ สมัครง่ายๆนะครับ เราแค่มี Gmail นะครับ โอเค มี Gmail เนาะ ก็สมัครได้แล้วนะฮะ ทีนี้เราจะดาวน์โหลดยังไงครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็ต้องล็อกอินก่อนเนาะ นะฮะ เดี๋ยวผมขอล็อกอิน ล็อกอินก่อนนะครับ อันนี้ผมสมัครไว้นานละนะฮะ ทีนี้ครับ ไปตรงอันนี้หน้าตามันเปลี่ยนใหม่เนาะสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า เนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเว็บไซต์นะ เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ผมเอาอันแรกนี้นะฮะ step แรกก็ ผมว่าผมปิดเพลงดีกว่าไหมดีไหม ขั้นตอนแรกก็สร้างเขาเรียกว่า D ไฟล์อะไรสักอย่างแหละนะครับ D อ่า default หรือเปล่า default อันนี้ก็คือ ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย อันนี้น่าจะเป็นสเปค พี ซี หรือเปล่านะครับ ผมเอากลางแล้วกันนะฮะ แล้วผมเอาไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ แล้วทีนี้ครับมันอ่า ดี แอล ซี Special Transport นะครับ ก็คือพ่วงใหญ่เนาะ อันนี้จะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับ กดสร้างครับ พอกดสร้างมันก็จะดาวน์โหลดให้ทันทีนะครับ แต่ว่าผมสร้างได้ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ปิดหน้านี้ออกไปนะฮะ มาขั้นตอนต่อไปครับ step ที่สองนะฮะ go to step สองนะครับ อันนี้เป็นแบบฟรีเนาะ ฟรีดาวน์โหลด อันนี้เป็นพรีเมียมนะฮะ ถ้าเป็นพรีเมียมจะไวหน่อยนะครับ อันนี้ผมผมไม่แนะนำก็ฟรีดาวน์โหลดแล้วกันนะฮะ คนผมก็ไม่ได้สมัครพรีเมียมอะไรนะครับ standard นะฮะ standard download นี่จะมีอยู่ ทั้งหมดเจ็ด part ด้วยกันนะครับ ดาวน์โหลดให้หมดเลยนะฮะเจ็ด part แล้วมันจำกัดความเร็วด้วยนะฮะ อันนี้ต้องใช้เวลาครับ ใช้เวลานานมากเลยนะครับ นี่เจ็ดตัวเลยนะ ก็คุณผู้ชมก็ใช้ความอดทนหน่อยนะครับ ดาวน์โหลดทั้งเจ็ดไฟล์เลยนะครับ มา ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเสร็จทั้งหมดเลยเจ็ด เจ็ดตัวนะครับ อ่า มันจะมีตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งมันจะมาไม่ ไม่ใส่ชื่อเนาะ อ่า มันจะไม่ใส่ชื่อ ตัวที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็แสดงในโฟลเดอร์นะฮะ นี่แสดงในโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ไปตรงโฟลเดอร์แล้วไปตรงดาวน์โหลดนั่นแหละนะฮะ อ่ะทีนี้เราจะทำการแตกไฟล์ครับผม เดี๋ยวผมขอ Open ดูก่อน อย่างนี้ต้องแตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์ครอบไว้นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ มันจะครอบโฟลเดอร์ให้นะฮะ อันนี้รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็พอมันโหลดเสร็จนะครับ นี่เราใช้โฟลเดอร์นี้นะฮะ ไอไฟล์ทั้งหมดนี้จะลบทิ้งหรือจะ backup ไว้ก็ได้นะครับ นะ นี่เราใช้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ อันนี้สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า นะคุณผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้นะ เวอร์ชันอื่นก็อย่าถามนะครับ <laughs> ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ไปตรงเหมือนที่เราลง mod ทุกๆ ครั้งนะฮะ ไปตรง Document นะครับ ไปตรง Euro Truck Simulator สอง ไปตรง mod นะฮะ ทีนี้เลือกใส่ทั้งหมดเลยนะฮะ โฟลเดอร์ที่เราแยกไฟล์มาเมื่อกี้นะครับ ใส่ทั้งหมดเลย แล้วนะครับ ไฟล์ D อ่า def นะที่เราสร้างไว้นะครับ ใส่ไปด้วยนะฮะ อันนี้ผมจะยังไม่ใส่ ดี แอล ซี ดูนะครับ ผมว่ายังยังไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูว่า เดี๋ยวผมเข้าให้ดูว่าไม่มี ดี แอล ซี เนี่ยมันสร้างได้เปล่านะครับ สร้างได้หรือไม่ กด End Profile ครับ แล้วก็ไม่ใช่ End Profile เดี๋ยว Profile อ่า Manager Manager Profile ปัง เอ่อกด New Profile ครับ อันนี้ผมจะสร้างเป็น อ่ะไปตรงอ่า Mod Manager นะครับ Mod Manager เนาะ นี่นะครับ เห็นไหมมันขึ้นสีแดงนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี ดี แอล ซี นะครับ ดี แอล ซี อ่า mod map ต่างๆ นะครับ นี่ ดี แอล ซี เนี่ย วันนี้แหละครับ ผมจะมาลองว่า ดี แอล ซี เถื่อนเนี่ย มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่มี ดี แอล ซี นะครับ map ทั้งหมดนะครับ มันก็เข้าไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ Pro Mod นะฮะ อันนี้คือใครจะซื้อ ดี แอล ซี แท้ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาลองเถื่อนดูนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง เป็นเถื่อนสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันอื่นจะใช้ได้หรือเปล่า ลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้ description นะครับ นี่ ดี แอล ซี เถื่อนที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ นี่เป็น ดี แอล ซี ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เกมมี เจ็ดสิบ ตัวนะครับ ก็ขออภัยเสียงไก่ด้วยนะครับ มันชอบขันเวลานี้นะฮะ ชอบขันตอนเที่ยง อ่า ดี แอล ซี ตัวนี้ อ่า มีรหัสผ่านด้วยนะ ต้องใส่รหัสด้วย ผ่านเข้าไปอ่ะ copy รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราจะใส่ ดี แอล ซี เถื่อนยังไงนะครับ อ่า ไฟล์ ดี แอล ซี ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้คือเปิดไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปิดนะฮะ อ่ะ ไปที่คลังครับผม อ่า ไปตรงนี้ครับ แล้วก็คุณสมบัตินะฮะ ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ กดปุ๊บ มันมาตรงนี้เลยนะครับ นี่คือ ดี แอล ซี ที่ผมมีนะครับ ก็จะมี ดี แอล ซี อ่ะ Accessory อ่ะ ภายในอ่ะ ตกแต่งภายใน แล้วก็อะไรนะ Oversize เนาะ ดี แอล ซี พ่วงใหญ่นะครับ แล้วก็มิชลินที่ผมมีตอนนี้นะครับ แต่นะครับ วันนี้นะฮะ เราจะใส่ทั้งหมดนี้เข้าไปก่อนนะ ผมทั้งหมดเลย เอาไม่มีรหัสหรอ เอ้า ไหนบอกมีรหัส คืออะไร ไม่มีรหัสครับ คือ คือลากใส่ได้เลยนะครับ ลากใส่ตรงที่โล่งๆตรงนี้นะครับ ไม่ อย่าไปใส่โฟลเดอร์ไหนโฟลเดอร์หนึ่งนะ ที่โล่งๆตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ดี แอล ซี เถื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขนาดไฟล์ก็ประมาณสามจิกหรือเปล่านะฮะ ผมไม่แน่ใจเนาะ รอให้มัน copy ไฟล์สักครู่นะครับ อ่ะ ทีนี้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าของผมมันมีสี่ไฟล์นะครับ โอเค ผมจะข้ามไปแล้วกันนะครับ สี่ไฟล์มันจะไม่ซ้ำเนาะ เพราะว่าสี่ไฟล์นั้นเป็นตัวแท้นะฮะ โอเค ทีนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองเข้าเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลองดูครับ จะได้หรือเปล่า เอาละ ทีนี้เราก็ไปตรง Manager Profile เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมต้องสร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับสำหรับ promod นะครับ อ่ะ โอเค กรอกตรงนี้ครบ ครบหมดแล้วนะฮะ ไปตรง อ่า Mod Manager ครับ นี่คุณผู้ชม ได้แล้วครับ โอ้โห เออ ว่าแต่เราจะเรียงยังไงเนี่ย ผมก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่าเราจะเรียงยังไง เออ Media Map Defense เอานี้ก่อน เอานี้ Media ก็ Map แล้วก็หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ลองดูครับ ใช้ทั้งหมดเลย เอา ที่เป็น promod นะ เฮ้ย ดี แอล ซี เถื่อนใช้ได้นะ คุณผู้ชม เยี่ยมไปเลยอะ แล้วทีนี้ก็กด Clear อีกเลยฮะ <laughs> เออ ผมอ่านผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งอ่ะ คุณผู้ชมนะ ขอโทษด้วยนะครับ อ่า ในส่วนตรงนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะฮะ อ้าว เด้งครับคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้น เด้ง
Two thousand years later.
เอาล่ะคุณผู้ชม ผมรู้แล้วทำไมมันเด้งนะครับ ผมลงไม่ครบนะฮะ มีอีกไฟล์หนึ่งครับ เป็น bin ไฟล์นะครับสำหรับใช้สำหรับ อ่า ดี แอล ซี เถื่อนนะฮะ กดดาวน์โหลดครับผม เรียบร้อย อันนี้ต้องใช้รหัสแตกไฟล์นะ อ่า ทีนี้ผมแยกลงตรงนี้ รหัสนี่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ใต้ description เนาะ เราแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ โอเค เอ่อ เปลี่ยนชื่อครับผม อ่า หรือยัง ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ทีนี้เปิดหาไฟล์ก่อน ไปที่คลังคุณสมบัติ ไฟล์ในเครื่อง เปิดหาไฟล์ นี่ บินตรงนี้นะฮะ เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ หรือไม่ก็ทำแบบผมก็ได้ อันนี้ copy copy นะครับ เผื่อ เผื่อ นะครับ เผื่อมันไม่ดี เผื่อเกมพังนะฮะ เอาวางในหน้าจอตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆ bin เลย <laughs> recycle bin <laughs> เออ โอเค อันนี้เรา copy เรียบร้อยนะ อันนี้ครับ เรา rename ครับผม แล้วลบตัวข้างหลังออก ที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะ โอเค ทีนี้ย้ายครับ replace ครับผม อ่า ทีนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่ารอบนี้ จะเด้งหรือเปล่า จะเด้งหรือจะได้ กด continue นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาอะไรไม่รู้ อ่ะ ทีนี้ นี่ ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะ promod นะ ผมเรียงตามนี้เลยนะฮะ ลองดูครับ จะเด้ง หรือจะได้ มาลุ้นกันครับ <laughs> เด้งเหมือนเดิม เออ แก้ยังไงเนี่ย
Uh.
อ่ะ เอาล่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราเข้าเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กว้างมากเลยแมปเออทำไมมัน โอ้ ปกติเราวิ่งแค่แถวไหนล่ะ เออ มันกว้างกว่าเดิมอะ ผมจะวิ่งเล่นแถวนี้แล้วกันนะครับ เลือกเมืองนี้แล้วกันนะครับ โอ้ โค้งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าวิธีแก้ ดี แอล ซี ไม่ขึ้นเนี่ย ผมไปแก้ตรงไหนเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวผมบอกเนาะ เข้าเกมครั้งแรกก็โหลดนานหน่อยนะคุณผู้ชม โหลดนานมากเลยนะครับ ใครที่เคยลงแมป อี เอ เอ นะ จะรู้นะครับว่านานมากนะครับ อ่า ทีนี้เราจะให้มันยังไงล่ะ เซฟเกมไปก่อน ให้เกมมันเซฟก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าแก้ยังไง เมื่อกี้ผมแก้ยังไงนะครับ อันนี้คือเกมแท้นะครับ แต่เป็น ดี แอล ซี เถื่อนนะ นี่ผมจะยังไม่ขับ เดี๋ยวผมจะโกงตังโหลดโกงเวลไปด้วยเนาะ ขอกดออกเกมก่อนนะครับ มาเลยยังโอเคนะครับ เมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ผมก็คืออ่าผม copy ไฟล์ตัวนั้นเข้ามาด้วยเนาะอ่าไม่ใช่ copy ไฟล์ตัวนั้นเข้ามา copy อ่า copy ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนั่นแหละเออไฟล์ bin ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่แทนไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวเก่านะฮะ ไม่ได้ใช้ตัวเก่า แล้วนะครับ อันที่สองก็คือเนื้อหาดาวน์โหลดนะครับ ผมติ๊กออกทั้งหมดเลยนะครับ พอติ๊กออกทั้งหมดปุ๊บ ผมก็เอา ดี แอล ซี ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ดี แอล ซี ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะตัวนี้เนี่ยนะเอาทั้งหมดเนี่ย copy ใส่เข้าไปใหม่นะครับ เอาไปทับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็เอาออกทั้งหมดนะครับ แล้วมีอัปเดต ไม่ใช่ดิอัปเดตเดี๋ยวมาตรง beta ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมเป็น หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ตัวนี้นะฮะ เอส ดี เค ตัวนี้เด้งนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดสามเก้า อ่าสำหรับใช้ mod นะครับอ่าสำหรับใช้ mod เนาะเอ่อตัวนี้ใช้ตัวนี้แทนนะครับอ่าแล้วอัปเดตตรงนี้ปิดไปด้วยนะ ปิดนะครับ อัปเดตเกมเมื่อฉันเริ่มเปิดเท่านั้นนะครับ แล้วผมไปอ่าแก้ตรง promod นะ promod promod ตัวนี้ promod ตรงขั้นตอนแรกนะครับ เพราะว่าผมเอา ดี แอล ซี ตัวนั้นออกเนาะ ดี แอล ซี อ่าพ่วงใหญ่ออกอ่าเวลาผมสร้างผมก็ติ๊กเอาตัวนี้ออกแล้วก็สร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วลบตัวเดิมออกนะครับ แล้วลบตัวเดิมในอ่าในใน mod นะครับ นี่นี้ออกนะครับ นี่นี่ผมลบออกนะฮะใส่เข้าไปใหม่นะครับ นี่นะผมลบออกนะนะครับ โอเค แค่นี้ก็เข้าได้แล้วคุณผู้ชม เข้าเล่นได้เลยปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะโกงตังให้ดูด้วย คลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะฮะพร้อมกับโกงตังโกงเวลเนาะสำหรับใครที่ติดตามผมก็จะรู้นะฮะว่าผมโกงยังไงโกงตังยังไงนะครับ นี่ mod ครับ มี mod อยู่นะฮะครับ นี่ตัวนี้เลย ติ๊กเพิ่มเข้าไปครับ ติ๊กเพิ่มเข้าไปเนาะเข้าเกม บอกไว้ก่อนเลยนะ เข้าเกม promod ครั้งแรกนี่นานนะครับ ประมาณเกือบสิบนาทีนะฮะสำหรับสร้างโปรไฟล์ครั้งแรกนะ เกือบสิบนาที ผมรอเมื่อกี้เกือบสิบนาทีนะ อ่ะ ทีนี้ใส่ mod อ่ะโกงตังเหล็กกับเบี้ยวเข้าไปเรียบร้อยเนาะเอาละครับ ทีนี้ก็ตังตอนนี้มี สองพัน นะครับ แล้วก็เลเวลก็น่าจะศูนย์นั่นแหละนะฮะผมใช้วิธีบินครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้วยนะด้านล่างนะครับ วิธีบินนั้นผมสอนไป หนึ่งจุดสามเจ็ด หรือ หนึ่งจุดสามหก นี่แหละ คือทำครั้งเดียวครับ ใช้ได้ทุกเวอร์ชันเลยนะฮะ ผมทำตั้งแต่ครั้งนั้นเนาะ โอเค เอามันลงมา ทีนี้เราก็ขับมือครับ ให้ผมใช้คีย์บอร์ดขับนะ ขับไปก่อนนะครับ พวงมาลัยอะไรเดี๋ยวมาตั้งค่าทีหลังเอานะฮะ การ setting เกมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเซตทีหลังนะครับ ก็พยายามอย่าชนนะครับ อย่าให้มันชนหรือมันตังมันติดลบเนาะโอเค ทีนี้ให้เลือกอันที่สองนะครับ อย่าไปเลือกอันสุดท้ายนะฮะ อย่า skip นะฮะ นี่เราก็ขับเข้าซองไปเลยครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับใครที่เคยดูผมสอนลง map อี เอ เอ นะครับ มันจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ อ่า ให้มันขึ้นตัว T อย่างนี้นะครับ กดตัว T เอา โอเค นี่รอบเดียวครับ มันนี่ขึ้น xp ก็ขึ้นนะฮะ ก็คือ สามสิบ นะครับ เลเวล สามสิบ เนาะ เราขับประมาณ สอง รอบนะฮะ ขับอยู่ประมาณ สอง รอบด้วยกัน อ่ะ ทีนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเรายังกดกดได้ไม่ได้นะ อย่าเพิ่งกดไดนะครับ มีน้องๆหลายคนก็เผลอไปกดได้พี่ผมกดได้ไม่ได้ <laughs> เออ เลเวลยังไม่ถึงนะครับ ขับประมาณประมาณสาม job นะ เอาอีกสัก job หนึ่ง เอาอีกสัก job หนึ่ง เออ promod ก็กว้างดีนะคุณผู้ชม กว้างจากเดิมเยอะเลย เอาแบบใกล้ๆกันหน่อยพี่ มันไกลกันเกินนะ อันนี้แหละใกล้สุดเอาโอเค job ที่สองครับ ผมใช้วิธีเดิมนะครับ อันนี้ ดี แอล ซี แท้นี่ถ้าใครแบบมีตังก็ซื้อ ดี แอล ซี แท้ไปนะ เอาทางผมหายปังเอาแนะนำให้ใช้แท้ดีกว่า หรือใครที่ไม่มีงบก็ใช้เถื่อนนะครับ เถื่อนสำหรับ หนึ่งจุดสามเก้า เท่านั้นนะ ถ้าเวอร์ชั่นมันไม่ตรงเห็นไหม เวอร์ชั่นไม่ตรงเป็นเหมือนผมเมื่อกี้นะครับ สร้างโปรไฟล์ไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้ครับ เด้งนะครับ จบนะฮะ นั่นคือเวอร์ชั่นไม่ตรงสำหรับ ดี แอล ซี เถื่อนนะ อืม ลงแถวนี้แล้วกัน กด เอฟ เก้า ไป รอบนี้น่าจะจบนะ ขับเข้าซองเหมือนเดิมครับ รอบนี้น่าจะเลเวล สี่สิบ ไม่ สี่สิบ ก็ หกสิบ นี่แหละเนาะ โอเคให้มันขึ้นตัวทีนะคุณผู้ชมนะ โอเค ช้านิดนึง นี่นะครับ ขึ้นละนะครับ เลเวลสี่สิบละสี่สี่ละสุดแล้วนะ อันนี้นะครับระยะทางนี่ตามใจคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นนะครับในการใช้ mod นะฮะ ก็จะเป็น cargo นะครับคำว่า cargo พวกนี้แหละนะครับทำให้สุด นะครับ บางที mod อะไร mod พ่วงมันไม่ขึ้นก็มีนะครับ อันนี้ก็ติ๊กให้หมดงั้นข้างบนนี้ติ๊กให้หมดนะ อีคู่ใดนี่ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสองอันนี้เอาให้สุดนะครับระยะทางนี่ตามใจนะครับไปอัพทีหลังได้นะครับ วิธีการเช็คว่า ดี แอล ซี เราเข้าหรือเปล่านะครับ ดี แอล ซี มันเข้าหรือเปล่า ดี แอล ซี mod เถื่อนนะ สำหรับ ดี แอล ซี เถื่อนนะ อ่ะผมจะบอกให้นะครับก็ อ่ะติ๊กดูตรงนี้นะครับถ้ามันขึ้นสีน้ำเงินนะฮะ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะฮะนี่สีน้ำเงินขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับเถื่อนนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็จะซื้อรถซื้ออะไรได้แล้วนะครับ ถ้าเราขับประมาณสองรอบแล้วนะ โอเคเนาะคุณผู้ชมนะครับ ก็สำหรับ รถเนี่ยซื้อซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้เมื่อผมเลือกเป็น ดี เอ เอฟ มันก็จะเป็นรถ ดี เอ เอฟ ให้นะครับ เนาะมาซื้อมาสักคันแล้วกัน กดซื้อนะครับ โอเคเอาละคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมคงเข้าใจนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปวันนี้ก็ดูหลายๆรอบนะครับบางทีอาจจะงงนิดนึงนะฮะ ก็ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ผมพยายามที่จะตอบนะครับ เพราะว่าเวลาผมมีน้อยนะครับผมต้องลงมอดอะไรเยอะแยะนะฮะ โอเคแนะนำก็ให้อัพกระลาดให้สุดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับมอดด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ